ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยอง ช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราสองคนจะมาทำอะไรนะครับ
มาช้อนปลากัดครับ
ช้อนปลากัดนะครับ วันนี้ผมจะพาเจ้าลูกชายคนเล็กนะครับ มา ช้อนปลากัดนะครับ วันนี้เรามากันที่ จังหวัดอะไรนะครับ
ระยองครับที่บึง
บึงจำรุง
บึงจำรุง
นะครับ บึงจำรุงนะครับ
หิ
อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาคืออะไรฮะวันนี้
ตะกร้า
ตะกร้านะครับ ซึ่งมีขนาดเล็กไม่ใหญ่มากนะครับ เราจะนำไปใช้ช้อนปลากัด ก็มาติดตามเลยครับเลยครับ วันนี้จะพามาช้อนปลากัดที่บึงจำรุง ซึ่ง ที่นี่นะครับ ซึ่งที่นี่นะครับก็ เคยเคยมาแล้ว แล้วเคยได้ตัวนะครับ จะเป็นปลากัดป่าแก้มแดงนะครับ มาถึงลองจ้วงดูก่อนนะครับ นี่นะครับผมจะสอนวิธีการสอนนะครับ คือการช้อนปลากัดนะครับ ถ้าน้องๆหนูๆที่ชื่นชอบการช้อนปลากัดนะครับ วิธีการนะครับ ให้ลาก ไม่ติดก่อนนะให้ลากนะครับ จากน้ำที่ลึกกว่านะครับ เข้ามาในฝั่งแบบนี้นะครับ นี่นะฮะวิธีการช้อนปลากัดจะเท่านี้นะครับ
ได้หอยเฉย
ได้ใจอ่อนนะครับ เราก็ลองเทสไปเรื่อยๆนะครับ พื้นที่นี้นะครับ กว้างมากแล้ว สามารถช้อนได้ทุกที่นะครับสำหรับพื้นที่นี้อยู่ที่อำเภอแกลงนะครับ เรียกว่าบึงจำรุงนะครับ
จำลงหีครับ
ที่นี่นะครับ มีพื้นที่อยู่ประมาณสักสามพันไร่นะครับในด้านซ้ายมือ ซึ่งน้ำทางซ้ายมือจะลึกนะครับ ทางทางขวาจะตื้นกว่า มีพื้นที่ยาวให้ช้อนเป็นกิโลเลยครับ น้องๆหนูๆหรือเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับ สามารถมาลองช้อนดูได้ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปช้อนเรื่อยๆนะครับ
ถ้าใครเคยมาคอมเมนต์ในนี้เลยครับ
ตามมาเลยครับ นี่ลึกต้องระวังหน่อยนะฮะอันนี้ลึก เดี๋ยวก็ลองช้อน ลง
เฮ้ยหอยครับ
โอ้แถวนี้ลึกครับ ถ้าลักษณะลึกๆได้แล้วฮะ
ได้แล้ว เฮ้ยมีตัวอะไรก็ไม่รู้ด้วย
นี่นะครับ
เราได้
นี่ฮะ ลักษณะปลากัดแก้มแดงนะครับนี่นะฮะ เป็นแก้มแดงนะครับนี่น่าจะเป็นตัวผู้และตัวเมียนะครับ เท่าที่ช้อนได้ส่วนใหญ่จะเป็น แก้มแดงนะครับ แก้มแดงระยองก็จะมีเชื้อปลากัดหม้ออยู่นะครับ ซึ่งเป็นสายดั้งเดิมนะครับ ยังไม่เคยเจอนะครับ ที่เป็นปลากัดป่าตะวันออกนะครับ ยังไม่เคยเจอ แต่ถามคนท้องถิ่นบอกว่ามีนะครับ อันนี้ก็ได้ไปสามตัวนะครับ หางแดงๆนะครับ ลึกนะ
ตกลงไปมันก็ไม่มีขึ้นมา
เอาได้ด้วย
ได้ไหม
อะไรอ่ะ
จับไว้จับไว้
อ้าวได้แล้วครับ
ไม่ได้ด้วยได้ด้วย
ได้เยอะด้วย
เออทีก็ได้นี่ นี่
แป๊บนึงครับ
อันนี้อันนี้ ลักษณะ ไม่ใช่ปลากัดครับน่าจะเป็นปลากิมนะครับเพราะว่า เพราะว่าปากแหลมนะครับ
ปล่อยไป
หนูก็ได้
อันนี้ของลูกชายนะครับ ได้ปลาไหมลูก
ได้ครับแต่มันซ่อนเนี่ยเห็นหาง
ให้ดูเอาเปิดให้ดูเปิดให้ดูนะครับ
เห็นหางไหมครับแล้วก็ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้
นี่ไง
อ๋อนี่ครับปลานี่ครับ
ได้ปะได้ปะ
ดูหน่อย
ได้
ระวังมันตายนะครับ
อ่าอันนี้เป็นปลากัดครับ
ได้ ได้ เก่งมาก
แต่ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ไอตัวเนี่ยเนี่ย
ปลากิมนี่ปล่อยไป
เอาปิด
ถอนลงไปลึกๆแล้วดึงเข้ามา
ก็ไม่ได้ดีครับ
ปรากฏว่าเป็นไงครับเอาตรงอื่นบ้างตรงอื่นบ้างนะครับ
ไม่ได้
อ่าเดี๋ยวพ่อลองดูตรงนี้มีไหม ผลปรากฏว่าเป็นไงครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ได้แค่ตัวเดียว
อืมอันนี้คือลักษณะชัดเจนนะครับปลากิม นะฮะ
ปลากิมจะกระโดดเยอะจะกระโดดยาวกว่า
ไม่ใช่ครับปลากิมหน้าจะหน้าเขาจะยาวกว่านะครับ
แล้วกระโดดยาว
เดี๋ยวนะครับนี่นะครับหน้าเขาปากจะแหลมกว่านะครับ ตัวยาวแล้วสังเกตจะมีจุดนะฮะจุดๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งปลากัดจะไม่มีนะครับ ปลากัดตามธรรมชาติจะไม่มีนะครับ จุดแบบนี้ถ้าหน้ายาวนะครับแล้วมีจุดอย่างนี้คือปลากิมนะครับความแตกต่างระหว่างปลากัดกับปลากิมนะฮะ นี่นะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ กับการมาช้อนปลากัดครั้งแรก
ก็ได้เรียนรู้การ ก็ได้เรียนรู้การตักของ ของปลากัดครับ
แล้วได้แยกแยะออกไหมครับว่าระหว่างปลากัดกับปลากิมแตกต่างกันยังไง
ปลากิมก็จะหน้ายาวหน้าแหลม
กล้องเหรอ
แล้วก็จะมีจุดๆแต่ปลากัดจะหน้าสั้นและ
มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆที่อยากมาช้อนปลากัดบ้างไหมครับต้องระวังอะไรบ้าง
ต้องระวังจม
ระวังตกน้ำแล้วถ้าเกิด
แล้วตรง
ถ้าให้ดีควรจะต้องมี ผู้ปกครองมาด้วย
คลองครับ
เพราะว่าน้ำเนี่ยอาจจะลึกได้นะครับ ถ้ามากันเองก็ต้องระวังกันอย่างมากนะครับเพราะว่า เราไม่รู้ว่าน้ำลึกขนาดไหนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ